ก็จะมาเริ่มทำจริงๆแล้วนะ <laughs> เราจะต้มเมล็ดที่เป็นคั่วอ่อนก่อนนะ โอเค น้ำร้อนได้แล้ว รอบนี้แน่นอนว่าไม่พลาด น้ำร้อนจะไม่ลวกมือฉันแน่นอน เราจะใส่น้ำนะคะ 150 <laughs> รอบนี้จะใส่ 150 ได้แล้ว จากนั้นนะ ก็อันนี้ ใส่ลงไปค่ะ แหมรอบนี้ฉันมีผ้า ไม่ลวกมือแน่นอน นะน้องๆ <laughs> ใส่กาแฟค่ะ โอ้โห เดอร์ตี้สุดๆ อ้าว เล่นแก้วแล้วหนึ่ง ก็จะกดๆแบบนี้นะคะ <laughs> สนุกจังเวลาทำกาแฟ กดเบาๆนะ ไม่ได้กดแรงมาก เดี๋ยวมันต้อง เพราะว่าแรงดันของโมกาพอตมันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็จะรวมร่างน้อง ผ้า มันไม่ถนัดนะ ไง แมวสงสัยแล้วว่าทำอะไรอะนุช ได้แล้ว เดี๋ยวมาต้มกันนะคะ คือจะต้องแบบทุกครั้งเลยตรงนี้นะ มีปัญหาทุกครั้ง ก็ไม่ได้ไปซื้ออันนั้นสักที โอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มต้มแล้วนะคะ เราใช้น้ำร้อน ในการต้มมันก็อาจจะลดเวลาการสกัดคั่วกลิ้ง <laughs> เก็บแมวก่อนค่ะ ไป น้ำกาแฟเริ่มไหลแล้วนะคะ ให้ลดไฟ คือเราต้องบอกก่อนว่าเมล็ดกาแฟเราอ่ะมันนานแล้วค่อนข้างที่จะ ประมาณ3เดือน4เดือนได้แล้วอ่ะ คีม่ามันก็อาจจะน้อยนะคะ คีม่ามันก็จะบ่งบอกถึงความสดใหม่ของเมล็ดกาแฟถามว่ามันมีผลกับรสชาติไหม มันก็น่าจะมีเพราะว่าเมล็ดที่มันสดใหม่ มันก็จะรสชาติดีกว่าเมล็ดที่เก่านึกออกไหม ถ้าบางคนก็คิดว่าได้คีม่ามาแล้ว มัน <laughs> ดียังไง คือคีม่ามันก็เนี่ยแหละ มันบ่งบอกว่าเมล็ดกาแฟเราสด ก็จะส่งผลถึงรสชาติ ที่สดใหม่ บางคนบอกว่าได้คีม่ามาเดี๋ยวมันก็หาย ก็ใช่ แต่มันก็ นะ มันเป็นความสุขทางใจอะ เวลาที่ความสุขทางตาทางใจ เวลาที่เราทำกาแฟแล้วเห็นมันสวยงามนึกออกไหม ประมาณนั้น ให้มองไปในมุมแบบศิลปะนะ ถ้าสำหรับเรานะ เราก็จะมองเป็นมุมแบบศิลปะ ได้แล้ว มาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ใช้เวลาไม่ถึง3นาทีเลยนะ 1นาทีครึ่ง ก็เสร็จแล้ว ใช้น้ำร้อนมันก็จะไวตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู ไง นี่นะคะ เมล็ดกาแฟคั่วอ่อน เดี๋ยวเราไปรินน้องใส่แก้วกันนะ จะใส่แก้วไว้เพื่อที่จะดูความแตกต่าง ในเรื่องของสีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ มาดูเราทดลองให้ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบจะอยากรู้อยากเลือกเมล็ดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค สีก็จะประมาณนี้ ไม่ได้เข้มมาก สีนะคะ ก็จะประมาณนี้ มันก็ไม่ได้เข้มมาก นี่ เดี๋ยวเราไปต้มต่อกันดีกว่า เมล็ดคั่วกลางต่อกันเลยนะ โอเค เรามาทำเมล็ดกาแฟ คั่วกลางกัน เมื่อกี้เพิ่งเอาน้องไปล้างมาก็จะ เช็ดก่อน เปียกๆ <laughs> ได้แล้ว เปียก เมล็ดกาแฟคั่วกลาง เริ่มที่ตวงน้ำก่อนเลย น้ำเมื่อกี้เราต้มไว้แล้วนะ มันก็ยังจะมีความแบบร้อนๆอยู่ ตัวแปรเท่าเดิม 150โอ้ โอ้ย เดอร์ตี้ อุตส่าห์ว่าจะทำเซียนให้ดูหน่อย <laughs> เอา 5 ขวด ภาพตัด สะอาดสดใสเหมือนเดิม โอเค ได้กาแฟแล้วนะคะ ก็กดๆนิดนึง อุ้ย ต้องให้มันแน่นนิดนึง จับไว้ก่อน โอเค ได้ละ ไปต้มกัน โอ้ย ขั้นตอนนี้คือลุ้นที่สุด เฮ้ย ได้แล้ว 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 เปิดแก๊สตัวแบบนี้ ก็จะเป็นวิวที่รถวิ่งไปวิ่งมานะคะ ขณะนี้ก็จะรอ ตอนนี้เราก็กำลังจะสกัดกาแฟคั่วกลาง เพื่อการทดลองว่ามันจะเป็นยังไงนะ ด้วยความอยากรู้ ของเราและเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเลือกเมล็ดกาแฟว่าจะใช้เมล็ดกาแฟแบบไหนก็ดูคลิปนี้ไปก่อน อันเมื่อกี้ที่เราต้มไปอะเมล็ดกาแฟคั่วอ่อนอะ คือไหลที่ประมาณ 1 นาที แล้วก็จบที่ประมาณ 1 นาทีครึ่งก็จะไวกว่า เพราะเราใช้น้ำร้อนในการต้มมันก็เลยไวกว่า โอเค ตอนนี้กาแฟไหลออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆดีกว่า อ๋อ ครีมาแบบฟูๆ สวยนะ มีใครชอบดูไหมอะแบบ <laughs> คีม่าไหลๆแบบเนี้ย ไม่ว่าจะสกัดอะไรนะ ทั้งเอสเปรสโซ่ทั้ง moka pot อะไรเงี้ย ชอบดูอะมันสวยอะ น่าหลงไหลที่สุดเลย น้องสกัดช้าเราก็เลยเปิดไฟเพิ่มให้เขานิดนึง เพื่อช่วยให้เขาสกัด เพื่อช่วยแรงดัน ได้แล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วเมล็ดกาแฟคั่วกลางนะคะ มาดูกัน เทเปรียบเทียบกันดีกว่า จริงๆการตัดสินว่าจะเอาอันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่าเนี่ยนะ มันก็จะเป็นสิทธิที่เพื่อนๆจะต้องไปตัดสินใจกันเอาเอง แต่ว่าอันนี้เราก็ทำให้ดูเฉยๆเนาะ เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอันนั้นดีหรือไม่ดี เพราะว่า ต้องดูว่าเราเอาไปใช้งานแบบไหนนะ เมล็ดนะ ก็พูดยากนิดนึง โอเค มาดูกัน ไง เรื่องสีคือแตกต่างกันมากตั้งแต่ตอนเมล็ดแล้วเนาะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นความแตกต่างเรื่องสี มาดูด้านมุมด้านบน นี่นะคะ ความแตกต่างเรื่องสี คั่วอ่อนก็จะสีอ่อนกว่านิดนึง เป็นสีเหมือนแบบคาราเมล เราไปต้มคั่วเข้มต่อดีกว่า มาแล้ว พาน้องไปล้างมา อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมที่เราเห็นที่ถามก็คือทำยังไงดี เวลาที่ลูกค้ามาเยอะๆ แล้วโมกะพอตอ่ะมันร้อนใช่ไหม ก็คือต้องมีหลายๆใบนะ เพื่อที่จะรองรับลูกค้าที่เรามี อ่ะ มาทำกัน โอ้ย อนละเวงบาร์ <laughs> ตั้งชื่อบาร์ให้ตัวเองแล้วหนึ่ง ใส่น้ำจ้า 150 เหมือนเดิม อุ้ย เกิน ครั้งนี้จะไม่หก เชื่อไหมว่าจะไม่หก ใช่ มันจะไม่หก เพราะฉันจะค่อยๆเทเนาะ น้องเข้มของเรา พี่เเข้ม โอ้ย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  ที่ไม่พูดนี่คือกำลังใช้สมาธินะ กำลังใช้สมาธิในการ เอากาแฟลงโถ อ่ะโอ้ย กดไปด้วยนิดนึง ผงเต็มเลย โอเค ได้แล้ว แล้วก็จะ มาประกอบน้องแล้วก็ไปต้มกันนะคะ โอ้ย ยังร้อนอยู่ แง่พร้อมต้มค่ะ มีเรื่องให้ลุ้นทุกทีที่ต้ม คือ การวาง ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว อันนี้ก็จะใช้เวลานานกว่าตัวอื่นนิดนึงนะ เพราะว่า ผงกาแฟมันเยอะกว่า แม้จะใช้ในปริมาณเท่าๆกัน ปริมาณกรัมเท่ากันก็ตาม โอ้โห คีม่าสวยว่ะ เฮ้ย คีม่าสวย จริง สวยกว่าทุกอันเลย หน้าตาดีนะเนี่ยเราอะ พี่เข้มก็คือต้มโมกาพอตได้สวยที่สุด <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทแล้วก็ เปรียบเทียบสีแล้วก็ลองชิมกันดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห เดอร์ตี้บาร์ นี่ก็คือเมล็ดกาแฟพี่เข้มของเรา มีเปรี้ยว แล้วก็ขม ขมนวล <gasps> อันนี้ขมเข้ม <laughs> ชิมที่ใส่นม